ไหนอะไอเข้ามายัง
โอเคอัดแล้วนะฮะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมแบ็คกับ
เออ แอปไทม์ครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแฮปชานะครับผมตอนนี้แฮปชามก็เข้ามาเสือกในชีวิตผมเรียบร้อยนะฮะ
รู้สึกคนเร็ว
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องโทษตัวเองหรอกวันนี้ครับผมวันนี้ผมก็พาคุณแฮปชามาเพื่อจะทำการไปลง
แต่ไปเข้า
dungeon กันฮะคุณแฮปชาครับมีของยังครับ
ไป มีแล้วครับอยู่เนี่ยโดของใครก็ไม่รู้มาครับไป
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวของกูของโปรของโปรของโปร
ขออาหารหน่อยจ้า
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวขออาหาร
เอาสเต็กไปสักห้าอันไม่ไม่น่าตาย เดี๋ยวมันเฟซ
เฮ้ยเดี๋ยวเนื้อแกะเนื้อแกะย่างได้ปะ
ได้ได้
โอเคย่างเนื้อแกะแล้วไปไปหาตอนนี้ไปหาของแดกก่อนไป
เออ
let's go เฮ้ยไอแฮปไทม์มาเร็ว
อืม เออ
ตอนนี้ครับผมพวกผมก็ผมจะไม่หน้าด้านครับผมผมจะถอดเสื้อเพราะแม่งอยู่ดิ คล้ายกันมากเลย
ดูครับดูเนี่ย
ชุดดำ
ความแตกต่างที่เหมือนกัน
นะ
ไป
ไปไป
เหมืองไหนอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่เราไปหาอาหารกันไหมหรือไม่ต้องละ
เหมืองเหอะโอ้โหอาหารเยอะขนาดนี้
อืมเดี๋ยวเหมืองเราต้องหาเหมืองว่ะเนี่ยเหมืองที่มันเป็นจุดแดงๆเนี่ยไปลงไปเลยเนี่ยเนี่ย
อื้อหือตกลงไปนี่มีเฮมีเนื้อไอเนี่ยสเต็กสิบชิ้นอ่ะ
เฮ้ เฮ้
เฮ้
เฮ้เฮ
อชิคเก้นย้า แล้วนี่จิบาวะ
เออเราโหลดเพลงนั้นไม่ได้ทำไมทำไมทำไม
โหลดได้เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
เดี๋ยวก็ส่งเดี๋ยวตอบจบตานี้ก่อน
ขึ้นมาขมอนขมอน
อ่ะขึ้นไปไหนอยู่ไหน
ขึ้นมาข้างบน
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหน
อ่ะอยู่ไหนวะมึงเองอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นนู่นนู่น
นู่น
ตอนนั้นนั่งรอก่อนรอด้วยแม่ไปเร็วเหลือเกิน
เฮ้ยไอไอไอ
เฮ้ย
ฮาชิคเก้นยาเอาดิชัว
<laughs> อะไรวะตอนนี้
ข้างบนนี้ไม่มีอะไรไปฝั่งนู้น
ตอนนี้ครับคุณนัทคุณนัทครับตอนนี้คุณกี่ซับแล้ว
เจ็ดร้อยครับ
เจ็ดร้อยครับผมว่า
เอา บนนี้ไม่มีไม่ต้องมามาทำไม
ปากกูขุดโผ
อ๋อคุณคุณคุณหมดนะ
เออนั่นแหละ เดี๋ยวก็เจผิดนะเฮ้ย รู้สึกว่าคุณแอปไทม์จะมาแค่ตอนเดียวมั้งแล้วเกิดจำไม่ผิด
อาจจะมาหลายๆตอนนะถ้าว่าง
อาจจะมาแค่ตอนเดียวแต่จะพยายามให้เล่นกันสองคนนะเพราะมันมันเล่นกันคนเดียวมันน่าเบื่อ
ลงมาลงมาคุณเสร็จยัง
รอรอก่อนรอก่อนขุดแล้วขุดเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคมีแกะตาย
เฮ้ย นี่มันไก่นัดมานี่มานี่ก่อน
เอาเก็บเก็บขนแกะก่อนไปทำเตียง
เราได้ขนแกะไปแล้วหนึ่งอ๋อป่ะ
อืม อยู่ไหน
เอาวะ อยู่นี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 ่
ไม่เอาเอ้ยคนแกะมีอันนึงเหรอเอามาเอามา
อ้าวกูทิ้งคนแก่ไปแล้ว
นี่อยู่นี่ไม่งั้นอะอยู่เนี่ยอ๋อหาค่อยหาก็ได้แกะเยอะ
เดี๋ยวค่อยหาก็ได้แก่หาง่าย
บ้านรวยไม่ใช่
ไม่ใช่ อยู่ขนาดไหนวะกะเนี่ยเจอจะหมูอะน้องหมู
เดี๋ยวดิหาหาเมืองกันเฟซเข้ารัว
หมูเนื้อหมูเนื้อหมู เนื้อหมูกินทุกวันเนื้อวัวเนื้อวัวเนื้อวัวอะไรติดมันเนื้อมันนะ
ๆนกอ๋อเอาไม่ใช่เหรอ เฟซกาลิน่าเข้ารัวๆ
คนดังก็งี้แหละเจ็ดร้อยซับอ่ะก็งี้แหละ
ไม่มีมีแต่คนชวนมาเล่นเกมเนี่ย
นั่น <laughs> ไอ้ดีมปะ ดีมคุงปะ ใช่ปะ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ไออิม
ยิมอีกแล้วเหรอ
ไป อืม
กูว่าต้องหาเกมอะไรที่มันเล่นกันเยอะๆกันได้ซะแล้วมันจะได้ไม่ต้องชวน
ไม่ครับ
ไหมครับมันมีไอดีแท้หรือเปล่า
ไม่มี
เออฮะ
นี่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 ไม่มีอะไรเมืองอยู่ไหนอ่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ก็ก็บอกว่าก็กำลังจะบอกว่าให้เราไปหาเองไง
เอ้ากรรม
เดี๋ยวนะงั้นมัน save มัน save ตรงนี้ได้ปะ save ไม่ได้เว้ย เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้พิกัดอะไร ด่วนเราจะเช็คก่อนว่าตรงนี้พิกัดอะไรตรงหมู่บ้าน
เอ้ยเนื้ออาหารจะหมดแล้ววิ่งไปวิ่งมา
เอาเอาเนื้อป่ะล่ะเรามีเนื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาเมืองกัน
อี ห้าโอเคไป
โอ้หาเมือง หาเมืองก็ part ที่แล้วแกเจอเมืองไม่ใช่เหรอ
เหมืองเหมืองเหมืองดีปะสตองโฮเลยเนี่ย มาเป็นแอสโฮเลยเนี่ยนัดมาเนี่ย
เออ โหอยู่ไหนวะ
ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังอ๋อนั่นเหรอ เข้าลงได้ปะล่ะ
ลงลงลงได้นะถ้าเกิดขุดอ่ะ
โอ้โหขุดด้วยนะ
มีเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออสร้างถังได้แป๊บนึงเดี๋ยวไปคราฟถังก่อน
ครับมันทำอะไรไปนรกเหรอ
ฮะ จะเอาถังน้ำไง
อ๋อนี่ไงใช่ใช่รู
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าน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  บ้านบ้านบ้านโอ้ย
จะพูดอะไรเนี่ย
บ้านเราอยู่ไหนโอ้เนี่ยเจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหล็กอยู่แปด
ได้ยินเสียงเฟซไหม
ไม่ได้ยิน โอ้โห เสียง
โอ้ย
เสียงมาแล้ว นะทำอะไรอ่ะ
อืม
เฮ้ยเนื้อแกะได้แล้วไป ไปนะลงดันกัน
อืมเก็บคนมาด้วย
เก็บไปดิเดี๋ยวเราไปลงดันก่อนแล้วกัน
อ๋อ เฟซมันจะเข้าลงมาลงมาแล้ว
แป๊บนึงดิเดี๋ยวแป๊บโอเค
มีตาฐานนะ
สงสัยต้องสร้างน้ำ infinity แล้วล่ะเราว่า
อุตส่าห์ทำบันไดให้ลงเนี่ยไม่ลง
เราสร้างทำไมอ่ะ
เอ้า ได้ลง ในถ้ำนี้มีแค่ฐานเองอ่ะ
เรามีน้ำ
ขุดขุดไปก่อนแล้วกัน
อีกข้างหนึ่งไม่อีกข้างหนึ่งก็ได้ไม่ใช่เหรออีกข้างหนึ่งอ่ะ
หาถ้ำไม่เจอเลย ฮะ
เนี่ยอีกข้างที่เราอยู่ข้างบนอ่ะ ขึ้นมาก่อนดิขึ้นมาก่อน
เออ ไหนเอ่ย
เนี่ยนัดเนี่ยไออีกอันหนึ่งละเนี่ยเนี่ย
เอาเลยลงลงอันนี้ลง ราดน้ำราดน้ำ จ่อมบาร์เทนเดอร์
รอด้วย
เฮ้ย เจอโจทย์เจอโจทย์
ไม่เป็นไรอุ้ยดิวนั่นใครพ่อใครมา
อืม
เย่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโทษ ลืมลืม พี วี พี กันได้ต่อยกันได้
เดี๋ยวเรารู้เรารู้เดี๋ยวเราเราขุดโพรง
โอเคไป น้ำเนี่ยอือหือ เฮ้ย ขุดเจอลาวาโอ้โห
อุ้ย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 ตกใจไอ้ห่ำเอ้ย
ทองน้ำลาวาเต็ม
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหน่วยสนับสนุนเข้าไปช่วยเดี๋ยวขอขุดโพรง
ไปเอาไอ้นี่มาเอาไอ้นี่มาอะไรนะ
ถัง
ถังถังไปตักน้ำเพิ่ม
นี่
ไปตักเองก็ได้
เดี๋ยวนะนัดนัดเปิดอย่างนี้เล่นได้กี่คนนะ
ห้าหกคนน่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชวนคนอื่นมาเล่นด้วยกันโอ้โหข้างล่าง creeper ว่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวกิน
นั่นน่ะข้างล่าง creeper
ก็อันนี้เปิดเลี้ยงฟรีนะครับไม่ได้มีอะไรมาก
เปิดเรียนฟรีแต่ต้องเป็นภาค หนึ่งจุดเก้า นั้นใครอยากเข้ามาเล่นก็บอกไอ้นัดแล้วกัน แต่ต้องมี ไอ ดี แท้ปะไม่ต้องใช่ปะ
ต้องต้อง
ต้องมี ไอดีแท้เว้ย
จำเป็น อันนี้จำเป็นสุดไอดีแท้หนึ่งจุดแปดจุดเก้า
อ่าใครมีก็อยากเข้าอยากเข้ามาร่วมสนุกเล่นกับพวก เราก็ตามสบายครับผม นัดเดี๋ยวเอาคลิปนี้ไปแชร์ด้วยนะกัน
เอาผิด โอ้อ๋อ
เป็นไร
อาหารไอเอามาเยอะปะเนี่ย
เอามาเนื้อแพะเนื้อแกะห้าอันเนื้อสเต็กห้าอันเนื้อหมูสิบห้าอัน
เยอะ โอเคปะแมนพร้อมละ ไปไปถ้าถ้าไม่พร้อมจริงๆก็ อืม
ข้างล่างเจอ creeper ไป
จำทางไว้ด้วยเอาท็อตมาเนี่ย
เอามาหกอัน
อืมขอบคุณเดี๋ยวค่อยครับก็ได้
มีไม้ปะล่ะ มีไม้ปะล่ะ
โอ้โหแป๊บเดียวเจอของแล้วมีที่ขุดเหล็กใช่ไหม
มีครับอุ้ยอุ้ย
เอาเอาที่ขุดเหล็กมา
ทำไมเจออะไร
เจอทองเจอลาปิส
ปี๊ดเลยกูปี๊ดเลย เฮ้ยเดี๋ยว creeper
ทางข่าว มันหลอนเนี่ย
เฮ้ยเนอ
ไม่มีดาบ
เอาด่ากูปะล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คิปปี้ คิปปี้
โอ้โห คิปปี้คิปปี้ โอ้
จะตายนะ
ไม่ตาย
เราวิ่งไปทางไหนแล้ววะ โอ้
ไม่นะทำไมนัดคิดสั้นอย่างเงี้ย
เจ๊ <laughs> คิดสั้น
ทำไมนัดคิดสั้นอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงนี้ทีก็ตุ่ม
เดี๋ยวขุดทองเฮีย
หาทางขุดทอง
ขุดทอง แล้วจำแก save ที่หมู่บ้านปะล่ะ
อืม save อยู่ save save ก็ save ที่หมู่บ้านแหละ เวลาตายก็เกิดหมู่บ้านแหละแต่หาทางไปไม่เจอเดี๋ยวไป
อืม เรามีวันนี้เราวันปกติเรามีแค่สองภารกิจนะ
อืม
ที่ต้องทำ วิลาปิดอือหือรวยแต่ไม่รู้เอาไปทำอะไร
โอเค โอเคมาละของของของอยู่ไหน
วันนี้ นัดเรามีเรามีอะไรจะบอก
ของเราอยู่ไหน
อยู่กับเรา
เอามา
วันนี้เราจะกลับไปอย่างเศรษฐีไหม
มาเฮ้ยไอไอลาปิสนี่คือ แต่ที่ขุดเหล็กไอ้นี่ขุดก็ได้ที่ขุดเอ้ยไม่ใช่ที่ขุดหิน
ที่คุณที่คุณมึงหายนะลืมบอก
ที่ขุดหิน
เออหาย
ไม่หายไม่หายขุดหินได้ลาปิสอ่ะ
ไม่มี ไม่มีที่คุณถีมีก็ไม่มี
อ้า รอ
เออ
creeper มันระเบิดตรงไหนวะทางขึ้นมันเนี่ยทองทองอยู่ตรงนี้
เออ
นี่ยายแมงมุม
เดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวค่อยกลับไปคราฟก็ได้ไม่ใช่เหรอ
เอ่อ ก็ก็คือไม่มีของไง
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแต่ตอนนี้เราต้องขุดเหล็กให้เยอะๆก่อน
ไม่มีของอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะที่ขุดเห็นใครอ่ะนั่นน่ะ
อ๋อเนี่ย
ตัวซอมบี้อ่ะ
อ่ามา ทำไมไม่เอาทอดมาเยอะ
เราเราตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่ลงดันไงก็เพราะแม่ง จะเอานี่ก่อนเดี๋ยวเราขึ้นก่อนว่าไปเตรียมของให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
ๆเออไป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 เตรียมของกันตัดตัดตัด
เตรียมของ ตัดตัดตัด
เออไม่โกงนะเว้ย
เออ
อะไรอย่างงี้
กูไม่โกงแต่เขามาโกงเมื่อกี้นะ กดถ่ายไปแล้ว
เออ ไปช่างมันเถอะครับ
ตอนนี้ครับผมตอนนี้เราก็ทำการจะไปประตูนรกแบบง่ายๆหรือเปล่า
เลี้ยวไหลเลี้ยวไหลไม่ง่ายหรอกสร้างยาก
<laughs>
นี่เนี่ยหายไป
มีประตูนรกแบบใหญ่ๆด้วยเหรอ
ขุดขุดนี้ออกขุดนี้ออก ขุดไม้ออกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกว้างไปวะ
ไม่กว้างกำลังดี
ประตูใหญ่เนาะ
โอเค
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ มัน มันเสียอย่างหนึ่งครับเสียละไม้เยอะ
หลบหลบหลบหน่อยไอ้หลบหน่อย
โอเค
เราก็ต้องตัดไม้ออกอยู่ดี
เดี๋ยวผมขอไปขุดหินรอแล้วกันนะ
เอานี้ออก เออเดี๋ยวปิ้งกันงำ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 
อร่อยดีรสปิ้งย่าง
อร่อยดีรสปิ้งย่าง
Minecraft Survival ภาคนี้
อร่อย
multiplayer สองคนเยี่ย
อือหือ
ตอนนี้มีอะไรวะเนี่ยอ๋อไม่มีไปไปออกออกออกเฮ้ยมีม้าม้าม้า
สอง สามโอเค มาอีก
มีม้า
ม้าหนาว
เฮ้ยจริงๆมีม้า
ม้าหนาว
มันหนาวจริงดิ โอ้ยตกไปนี่กูผมมาก
ไม่หนาว
ไม่รอด
โอ้ยไม่มีที่ขุดไม่มีที่ขุดด้วยขุด
เอ้าไม่บอกอ่ะ
เนี่ย เอ้ยไม่มีที่ขุดไม้เฉยๆอื่นน่ะยังมี
ขวานอ่ะขวาน
ขวานมีแต่ขวานไม้เนี่ยช้า
ก็ใช้ขวานไม้ไปเลย
มันช้ามันช้า
ตอนนี้ก็ต้องเก็บโพไปก่อน
อุ้ยไฟไหม้ ชิตแมน ชิต
แม่
ชิตแมน เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาที่ตักก่อน ตักตรงนี้ เอาเอาเอ่ออันนี้ออกอันนี้ แปะแปะแปะ
แปะแปะแปะเข้าไปมันไหม
ขึ้น
เบอร์สิบหกแล้ว
อืม เฮ้ยตักลาวาลาวาหายไป
<laughs>
อย่าตายนะตายที่เวลหายร้องไห้
เออร้องไห้เลยอะไม่รู้หายทีเนี่ยไม่มีเหล็กให้ให้ผมขุดเหรอวะให้ผมขุดในเหอะเหล็กอะอยากได้มากเลยตอนเนี้ย ขาดแคลนเหล็กมาก
ใช่ตอนตัดแทนเหล็ก
เปิด อี พี สองมาแป๊บเดียวจะรวยได้ไงวะเดี๋ยวเขาก็หาว่าโกงหรอก แม่งแป๊บเดียวแม่ง
แต่อันนี้มันดีไงเกิดเกิดเจอบ่อลาวาพอดีไงก็เลย
แม่งแป๊บเดียวปุ๊บแม่ง part สามปุ๊บแม่งมีดาบเพชรแล้ว
นึงไม่มีหรอกหรือเปล่า
หรือเปล่าเราก็เล่นแบบข้ามเวลาไงไปเล่นกัน
สาม หนึ่งสามแล้วก็นี่
เดี๋ยวถามหน่อยดิในกลุ่มเราใครมีไอดีแท้บ้างอะ
อืม มีแดนมั้งแล้วก็ ไม่รู้อะ
แช็คแช็คแช็คไม่มีใช่ไหม
กายมั้ง แท็กเหรอ
เออ
ไม่มีมั้ง
แช็คอะ แช็คไปขโมย skin เข้ามา
ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องนี้ผมก็ไม่รู้สินะเอ้ยใกล้เสร็จแล้วไอได้ไปนรกละ
เออเดี๋ยวแกมีไฟแช็กปะล่ะ
อ๋อ มีไปทำดิ
กำลังไปทำนี่ไง
ไปฆ่าดิ เอามาขุดเออไม่ต้องหรอกน่าจะถูกอะน่าจะนะถ้าผิดก็เฟล
เออนัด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  ที่บ้านเรามี หินหินไอ้อะไรวะหินเขาเรียกว่าอะไรวะ
หินด้านเอ้ยหินหินตกแต่งบ้านปะ
ไม่ใช่หินอะไรวะ
หินที่มันมีสีสันอะ
ไม่ใช่อ่ะ หินไฟนรกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
อ๋อหิน obsidian
เออ obsidian เรามีตั้งสามอัน
ไม่ต้องหรอกมันเออเอามาสามอัน
ไม่ใช่
มามา ลาวาจะไม่ต้องจำเป็น
อ่ะนี่นี่นี่
ที่เกียจที่เกียจสร้างด้วยลาวาละมาโยนมา ไอ้ตัดไม้ออกทั้งหมดดิ
อ่า ผมไม่มีลาวาลุดลอกอยู่ในนี้นะ
ไม่มีไม่มีเอาออกหมดละนี่งานเป็นประตูละ เดี๋ยวเอาไม้ออก
โอ้ไม่ใช่กดไฟฉายปุ๊บไม่ติด
ติดดี นั่นแหละถูกต้อง
มันต้องถูกต้องต่อไปเล่นเกมอะไรถามหน่อยครับ
ก็ตองไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้คุณดังก็ไปอยู่ในรายการผมเฉยเลย
เออ ไม่รู้อยากมา
อยากมาว่าง ที่โรงเรียนที่โรงเรียนมันไม่มีอะไรทำใช่ปะล่ะ
อืมคุณนี่ออก
เดี๋ยวมันนี่คุณอยู่ใจเย็นๆ
ออกให้หมด เนี่ยเราไปทำไฟแช็กมีเหล็กไหมในตัวตอนนี้
เราอยู่ที่บ้านเอาไว้ที่บ้านหมดแล้ว
นี่ได้ปะคิดว่า
ไม่ได้อ่ะ
ไอ้มุมมุมไม่ต้องออก
โอ้ได้เว้ยเย่
จะไปเลยวะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทุกคนเตรียมพร้อมกลับไปเตรียมพร้อมกลับบ้านไปเตรียมพร้อม
ดูดูต้อง ต้องไปดูก่อน เดี๋ยว
เป็นไงครับ
พยายามโหลด
ครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เกิดในที่โออยู่
เฮ้ยก็ใช้ได้อยู่นะ
ไอ้เดี๋ยวค่อยมาไปขุดหินกันไปไปไปขุดหินตัดคลิปขุดหินกัน
ตัดคลิปแป๊บนึงเขาตัดคลิปโอเคครับกลับกลับกลับเร็วเลยกลับเร็วกลับเร็วกลับไปไปไปทำงานไปไปไป
มาบ้านขุดหินขุดหิน
คุณเห็นเร็วเลย
เดี๋ยวนอนก่อนคืนนึงแล้วขุดหิน หมูเข้ามาไงวะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยไปไกลๆไป
คอกกี้พิก
มันคือเพื่อนเราเพื่อนบ้านเราเว้ย
นอนนอนนอน
มันคือเพื่อนบ้านเรา
เย่ จีจีไอมีหินในตัวปะตอนเนี้ย
เห็นในตัวมียี่สิบสอง
เออครับที่คุณหิน
เราต้องเตรียมอาหารไปด้วยปะไปไปล่าหมูก่อน
ครับที่คุณหิน
ไปล่าหมูก่อน
ครับที่คุณหินให้หน่อย
อ๋อโอเคเดี๋ยวจ่าย
ออกไป
เฮ้ยละอย่าไล่พิกกี้เราดิอย่าไล่พิกกี้เราดิพิกกี้เราน่ารักนะ
เจ้า ขอทำที่ขุดหินให้หน่อยที่ขุดหินด้วยหินเนี่ย
อ่ะ
บ้า
เดี๋ยวนะเราครับธนู
ครับทำไมอย่าเพิ่งครับดิ
นะครับ มันว่างมันว่าง
ไม่จำเป็น แต่มันว่าง อุ้ยอันนี้ขายถูกไปเอาโคไปแลกไอชอบขุดไปไม่ใช่ทาน
โอ้ไหนไหนมันให้แลกเลย
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้แลกเอมโลโอ้โห
ตัวนี้ ดอกขังก่อนขังก่อน
ปัก หนึ่งอัน
ขังก่อนไว้ซื้อของไง
เดี๋ยวนึงนะอันต่อไปคืออะไร หมวก
ขังแม่ง
โอ้โหมันจะอัปเดตตลอดเลยป่ะแล้วเกิดเราแลกกับมันบ่อยๆ
ไม่อะ หมวกนี่ไม่ไม่ไม่คุ้มไม่คุ้มเอาไว้ไอ้แรกเอมโมโลอย่างเดียวตอนนี้แต่
อันสุดท้ายคือก่อน
เราขังมันไว้ก็น่าดีแล้ว
เฮ้ยรอกูด้วยรอด้วย
บ้าคุณเห็นกัน
ไปกูเถียง นั่นครับประตูนรกครับผม part สองแม่งก็มีประตูนรกแล้ว
เอาลาวาทำ
ด้วยความเชี่ยวชาญของคุณแฮปไทม์ เขาก็ได้เดินไปเดินมา
<laughs> หาเมืองไม่เจอ
เฮ้ยเหมืองหายเฮ้ยเราไม่ได้เดินมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยใช่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินมาทางไหนวะลืม เห็นบอกว่าเห็นจำได้ว่าเดินออกไปทางนู้นนะ ถ้าจำไม่ผิด
อืมใช่
เออเออเนินอ่อน
ในเหมืองไหนก็ได้ตอนนี้คุณหินอย่างเดียว
นั่นน่ะหินน่ะนั่นน่ะเต็มเลยน่ะนั่นน่ะนัด
ไม่เอาเราคุยหินในเหมืองดิ
เผื่อเจอแร่เหรอ
เออจะได้ขุดด้วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วลง
เนี่ย ลงลงทางนี้ไม่เอาอันนู้น
ดิ่งสุดตา
อันนู้นมันอันตราย เอาแบบอันเล็กๆพอ
เอา
เสียงหลอนได้ยินไหม
โอ้โห กูไม่น่าลงมาเลยคิปปี้
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวจะฆ่าก่อน อุ้ย
ต้องทำ safe house ด้วยที่นั่นอ่ะแบบ
อุ้ยเจอแมงมุมด้วยเจอแมงมุมด้วย
ออกไปเจอหิน
เราเอาเตียงไปไหมเราเอาเตียงไปไหม
อืม อย่าเอาเตียงไประเบิด
รู้
<laughs> รู้ใช่ไหมล่ะ
รู้แล้วเคยเห็นอยู่รอบหนึ่งเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เห็นดิลองมาแล้วครั้งหนึ่ง
ลงมามาขุดหิน เยี่ยมเลย
เราคิดว่านอนในนรกได้แม่งพอกดบุ้มแม่งบ้านหาย
มาเรามาช่วยกันขุดแล้วมันยากเนี่ยขุดหินเนี่ย
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นครับคุณแฮปไทม์คุณต้องใจเย็นๆนะครับ
นั่งขุดคนเดียวเนี่ยอ๋อ เมื่อมองฟ้า
ดาวเต็มฟ้า
แม้มันเป็นคืนที่เหงา
ทำไมไม่ค่อยเจอเหล็กเลยวะนั่นไอเมืองไอเหมืองเก่าไอเหมืองหินเรานั่นน่ะมันก็มีเหล็กอยู่
พื้นใจไม่ยอม เอา เออ
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันแต่ตอนนี้เราขอตลอด
ใช่ เฮ้ยไอใช้ที่ขุดหินขุดดิเดี๋ยวที่ขุดเหล็กพังนี่ไม่มี
อ๋อเราเราคราฟเตรียมไปแล้วโทษ
ไม่มีใครขุดเลย
เราคราฟเตรียมไปแล้วนะ
เยี่ยมแล้วไม่ต้องแล้ว
พอดีเรา respawn มาก็มีที่ขุดเหล็กให้แล้วอ่ะ
ก็รู้แล้วแต่กลัวมันพังไงเวลาสมมติเจอเพชรอะไรอย่างเงี้ยพังปรึบอดใช้
no นะครับบางกอกเลยแถวนี้พ่อผมเอง
ได้หนึ่งชุดแล้วนะ
อะไรอ่ะหินอ่ะ
หิน
ไอหินที่มันอัปเดตใหม่เนี่ยคืออะไรวะหินอะไรวะ
เยอะ ไม่ไม่จำเป็นอะลกกระเป๋า
หินอ่อน หินอ่อนเหรอ
เออเออประมาณนั้นแหละ
มันค้าอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ เอาไว้ทำทาง
มันต้องมีเหล็กสิวะแถวเนี้ย
แล้วขุดลงไปหาเหล็กเลยเลย
อือฮึถูกต้อง
ตอนแรกกะจะมาเอาแค่หินเนี่ย ไม้เนี่ยต้องไปขุดเยอะๆเลย
มันอยู่ไหนว่าเหล็กเหล็กอยู่ไหน
นี่คือลงไปทำเนี่ยเดี๋ยวทำทางขึ้นให้เลย
เหล็กเอ๋ยจงออกมา
จะมีไหมเหล็ก
เหล็กหายากมากอะ
อืม
เราต้องไปเหมืองเก่าอะเหล็กถึงจะมี
ค่อยไปก็ได้อันนี้คุณหินกันเอาหินไปทำ safe house ได้เยอะแล้วนะไอ้
อ่าฮะต่อได้หนึ่งชุดละ
โอ้ยได้สองสามชุดแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้โหแม่งกูไปเชื่อมต่อตรงนี้เลยนัดเอ๋ย นัด
ดีมาก
เราเจอที่ใหม่แล้ว stronghold มะเขาเรียกว่า stronghold มะที่มันเป็นแบบ หลุมอะเนี่ย
โอ้ shit man
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนี่เดี๋ยวค่อยนี่
เราค่อยลงโอ้โหทองเยอะดีแล้วไอ้
เดี๋ยวค่อยมาเตรียมเดี๋ยวค่อยมาเตรียม เดี๋ยวค่อยมาเตรียมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เกิดที่ได้ดีมาก
mark ทางไว้ก่อน
เยี่ยมไปเลย
ไม่รู้ว่าคุณขุดมั่วๆเจอ ไปขึ้นไปแล้วไปไปไปเรา
มา ได้ละได้หินพอละไปเป็นนรกกันกดถ่ายเลย
กูถ่ายตั้งนานแล้วครับ
เอาละ
ไม่รู้ตัว
ไปเป็นนรก
ไปไปไปนรกกัน
ไปเป็นนรก
เฮ้ยเดี๋ยวประตูนรกไปทางไหนวะลืม
นู่นอ่ะเดินตรงไปนู่นอ่ะ
อ่า สวัสดีครับอิน
อยากรู้ตัวเนี้ยมันแลกอะไร
ลองกดไปดิ
ยายแมงมุม
ยามุมด้วยกับเนื้อโพอันนี้แรก
กับลูกธนู
เออลูกธนูเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาแลกไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาแลกเราต้องการลูกธนู
เยี่ยม
แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ เอ็ม พี ซี ที่นี่แม่งอยู่ดีแม่งแลกไอ้นี่นะ ดาบเพชร
โอ้ยดีดิ เอาไม้มาซับครับกล่องเพิ่มเงินไม้ขาวนี่ เอาไว้ครับของแล้วยังไงก็ไม่ได้ใช้สร้างบ้านอยู่ดีอะ นี่ได้ละ
อ่ะ what the fuck
เอาอีกเอาอีกเอากล่องอีก
what the fuck สิงเรียบร้อย
เราเยอะๆดิ กล่องแค่นั้นไม่พอหรอกเราเก่งเกิน
เดี๋ยวเราต้องขุดฐานออกกันเดี๋ยวนี้ แกแกก็แกก็เอากล่องออกดิ
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ออก
แค่นี้ก็ได้ละพอละกล่องแค่นี้ใช้ได้พอละ
เดี๋ยวนะเราต้องเก็บอะไรที่เราไม่สำคัญออกเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
หินนี่หินโทษเผื่อใส่หินเนาะหินมา อันนี้สำคัญเดี๋ยวเผื่อไปตักลาวา เอาไม้มันเอาไม้ไปด้วยนะไปปักท็อตด้วย
เออไม้เอาไม้ไปเตรียมก่อนเดี๋ยวเออไม้แล้วก็โพโอเค โพเดี๋ยวโพนี่คุณๆนะ เดี๋ยวต้นไม้เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้ก่อนรักคนเราคนรักธรรมชาติ
อืมเอาเอาเอาโคมาเยอะๆ
โอเคไปเตรียมพร้อมยัง
แล้วก็ เดี๋ยว ไม้อยู่ไหนหมดนี่ เดี๋ยวสักวันเดี๋ยว
เราไปเก็บเกี่ยวพืชผลก่อนเออเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็ได้
อืมได้
คุณแทบทามมาเร็ว
เนี่ย นี่ทอนมาหนึ่งชุดกับสิบสองอันไป
ไปทามมาเร็วคุณแทบทามเราจะบุกนรกกันแล้ว มีไม้กี่อัน
แล้วถ้าสร้างเสร็จเขา ฮะ
มีไม้กี่อัน
ไม่ได้เอาไม้มา ไอเอามาป่ะ
เอามาเอามา โอเคมาแล้วไปไป
ขุดขุดโอ้โห
เปิดมาร้อนเลย
เกือบตกเกือบตกไอเดินดีๆ
นะอ๋อเราเดินออกมาแล้ว
ตก ไม่ต้องมาสร้าง safe house ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวปากาโฮยิง
โอ้ยกลับมาทำไมวะ
เออมาสร้างเนี้ยเอาหินวางเป็นบ้านอ่ะ
เอาหินที่เอาหินไร้ประโยชน์ดิเอาหินไร้ประโยชน์ดิ
เพราะถ้าใช้ไม้มันจะนี่บึ้ม หินพวกนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็กำแพงก็เนี่ยนี่ก็กำแพง ไม่ต้องไม่ต้องใหญ่มากอ่ะ พอเดินได้พอเออแค่นั้นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอเคโอเคเอาพื้นก็ต้องขุดด้วย
เนาะ
เพื่อความสวยงาม ที่จริงมันไม่จำเป็นเลย พื้นไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอกเอาไว้อยู่ได้ก็พอ
นะ เนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทางออกแล้วจะทางออกไหนอะเอาทางออก
วางแปะแปะแปะ เราค่อยทำเออประตู
เอา โอเค
เดี๋ยวทำหลังคา
แล้วเราสร้างหลังคาหลังคาหลังคานี่เลย
เดี๋ยวสร้างให้
หลังคาปิดแม่งเลยไม่ต้องกระโดด
นี่ไงเท่านี้พอ
ก็นี่ไง
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เอาขึ้นมาอีกเหรอ
ให้อืม ขุดออกให้หมด อย่าให้เหลือ ว่ายตก
ตกดีนี่เฮเลยนะ สร้าง
เพลง
นั่นไง
โชคดีครับมาหลายอันด้วย
โอ้โหเตรียมมาเยอะเนาะ
ตามมันอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสูงขนาดไหนวะ
พอแล้วเท่าประตูนรกเนี่ยประมาณเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
โอ้ยวางยากยาก
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
แต่วางหลังให้วางหลังคา โอเคละ อ่าโอเคเดี๋ยวทุบของที่มันเกิน
ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเราครับไม้ก่อนตอนนี้ สิ่งแรกที่ทุกคนต้องครับสิ่งแรกเลย
ต้องทำเสาสัญญาณไว้ด้วยบ้านแบบอะไรนะตรงนี้บ้านนะเฮ้ยนี่เดี๋ยวขึ้นไป นี่นะนี่บ้านนะเฮ้ย ไม่เลย สัญญาณ
สัญญาของความช่วยเหลือ โอเคเรียบร้อยเราสร้างกล่องแล้ว แล้วก็ปักทอดเลย
ฮะปักทอช
สัญญาณโอ้โหไม่แต่มันคุ้นๆรูปหนึ่งนะ
รูปอะไรอ่ะ
รูปเหมือนอะไรสักอย่าง
อะไร
อี พี นี้มาถึงแค่นรกพอแล้วกันเนาะแม่ง
เออ
มันไปนานๆเดี๋ยวซวย
เดี๋ยวเขาทำเสาสัญญาณไว้กัน
แล้วเราขุดไอไอหินนรกกัน
<coughs> นรก
รู้เปล่าแล้วแล้วเกิดมานรกนี่แม่งรับรองชาวนานี่แม่งงานยุ่งแน่นอน
โอ้เผาเผากันอะนรก
นัดนัดรู้เปล่ามาที่เนี่ยแม่งชาวนาแม่งงานยุ่งมากเลย
นรก
เออนั่นแหละ
เออเล่นมุกอะไรนี่อ่ะ อุดเน็ต
มุกควายสบายดีจัง เอ้าพังเลยกู
แตก กระโดดลงแป๊บแไอเนี่ยขุดเอาไว้เก็บเก็บไว้ก็ได้นะเนี่ย
เออนั่นไงพังแล้วสองอัน
เนี่ยขุดเก็บเก็บเก็บไว้นะไอ้คอสเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้
มันเอาไปทำอะไรแล้ววะเนี่ย
เอาไปทำวงจรกับพวก redstone อะไรอย่างงี้ได้
แต่เราไม่ใช่นัก redstone นี่ต้องเป็นไอหลีอะไอหลีมันต้องซื้อไอดีแท้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ก็ได้ก็โออยู่นะเรื่อง redstone อะไรอย่างงี้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมากะโฮ
อ่ะไอ้กลับกลับกลับไอ้กลับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไม้มาปะเนี่ย
เอามามา
เอาสร้างขาประตูเร็ว เดี๋ยวไปดูดิมันอยู่ไหน เฮ้ยแน่จริงก็ออกมาล้อเล่น
เดี๋ยวแม่งโผล่มาจริงซวยนะเว้ย
เราขอคุณนี่ก่อนถ้ามันเอ๊ะก็มองซ้ายมองขวาเลย
โอเคติดละ เราต้องติดไฟด้วยแปะแปะโอเค
เออปักท็อตกันเดี๋ยวหลง ปักท็อตรอบๆปักท็อตรอบ
เฮ้ยซอมบี้พิกโอ้เพื่อนเรา
ๆปักท็อตรอบ
เฮ้ เฮ้นั่นเป็นเพื่อนเรา
ๆรู้ไหมเพื่ออะไรปักท็อตเนี่ย
รู้ป่ะอย่าไปตีมันตีปุ๊บแม่งชิบหาย
รู้แล้ว
เฮ้ยหวัดดี
เนี่ยต้องปักท็อตเนี่ยรู้ไหมปักท็อตเพื่ออะไร
หวัดดีซอมบี้พิก หวัดดีซอมบี้พิกเพื่อนเรา
อ่ะไอ้ปักท็อตเพื่ออะไรไอ้รู้ไหม
ไม่รู้
เพื่อลืมทางกลับ ปักเอาไว้เรื่อยๆจะได้วิ่งกลับทำตามท็อต
โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกว้างแค่นี้เหรอวะมองลงไปนี่มันจะลาวา
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนฝั่งนู้นก็ยังมีอีก
เออไปไปไปกลับบ้าน
ตัดคลิปแค่นี้เลยไหมมานรกแล้วน่าจะนานอยู่
อ่ะวันนี้ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ก็มาแค่นี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้
เดี๋ยวเปิดให้
กลับบ้านก่อน
ถึงแล้ว เออตัดคลิปยัง
ยังยังยังเดี๋ยวกลับถึงบ้านก่อนแล้วค่อยตัด
ถึงแล้วขอขึ้นเตียงขึ้นเตียงก่อนเลยอือ
เดี๋ยวนอนก่อนแล้วค่อยตัดเลย เดี๋ยวค่อยออกไปตัดที่หลัง
อืมเยี่ยม ออกไปตัดด้วยนะ
<laughs>
สวัสดีหมู
โอ้วันดีพิกแมนเฮ้ยอะไรไม่เนี่ยมานอนอะไรเตียงเราเนี่ยไป นอน
โนเตียง
อยู่ไหนวะนัดอยู่ไหน
ค้างแป๊บ
ค้างวะ
เออเราค้าง
นายค้างเราไม่ค้าง
ออกหลุดเลย
เอาหลุดเลย ขึ้นมา
Connect to the realm เข้ามาแล้ว
อ่า โอเคเห็นละ นอนเลย พิกกี้ออกไป
นอน
พิกกี้
ขอฟรีขอฟรี
โอเคครับก็
มาตื่น
ก็โอเคครับผมก็สวัสดีก็ขอ อะไรวะ
ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ไง
เดี๋ยว ขอตัดเพียงพี่เฮ้ยเฮ้ย ก็ขอตัดเพียง
ตาย
<laughs> ขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมใครชอบก็กดไลค์ Subscribe ครับผมนะครับผมนะ ตอนนี้สวัสดีสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย